262นะครับรถธรรมดาที่262นะครับ ตอนนี้จอดรอหลีกอยู่ที่สถานีคลองบางตาลนะครับ ยังไม่รู้ว่าหลีกกับขบวนอะไรนะครับ เปิดไฟมานู่นแล้วนะครับ สถานีคลองบางตาลนะครับนี่เป็นสถานีหลังใหม่นะครับเนี่ย ใหญ่โตสวยงามเลยนะครับ อ๋อไม่รอนะครับมาแล้วครับ ถือห่วงมาแล้วครับ โอ้ยทันรับห่วงไหมครับ ทันรับห่วงหรือเปล่า เสียดายไม่ได้เห็นตอนรับห่วงนะครับ อ๋อขบวนที่355นะครับ สุพรรณบุรีแต่ว่าน่าจะวิ่งถึงแค่หนองปลาดุกนะครับอยู่ทางหนองปลาดุก อ๋อวันนี้วันอาทิตย์อ๋อเข้าสุพรรณบุรีนะครับ355นะครับ